สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคพบพี่น้องของเราในงวดวันที่2พฤษภาคม67วันนี้ครับจะมานำเสนอครับเป็นหน่วยบนตัด2สูตรเป็นสูตรต่อเนื่องมาจากงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ตัดกันได้2 3 7 8 9นะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาที่ผมลงนะครับผมเน้นไปที่สายนี้ครับ ไม่เข้านะครับเข้า98เนาะออก598แต่หลักหน่วยเข้านะครับ598จะมาที่8ตัวนี้ อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับมา2ตัวคือ9กับ8มาดูงวดนี้ครับจะได้อะไรครับสำหรับหน่วยบนงวดนี้ ฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาดูสูตรและวิธีทำครับผมให้เอาแสนบวกหมื่นบวกรหัส911211ส่วนสูตรที่2ให้ใช้หลักหน่วยครั้งที่1บวก011311อย่างงวดนี้ แสนบวกหมื่น6บวก0ได้6 6บวก9ได้15ได้6ได้7บวก2ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1นี้คือสูตรที่1 5 6 7 9 0 1สูตรที่2หน่วยครั้งที่1คือเลข3 3บวก0ได้3บวก1ได้4บวก1ได้5บวกอีก3ได้8บวกอีก1ได้9บวกอีก1ได้0เมื่อเอา2สูตรนี้สูตรนี้มี1ตัวในหลักหน่วยและสูตรนี้มี1ตัวในหลักหน่วย เมื่อเอา2สูตรมาตัดกันจะได้590นะครับ5 5 5 6ไม่มี7ไม่มี9 9 0 0 0 1ไม่มีสรุปได้590ในหลักหน่วยพี่น้องครับและเลขที่ออกครับ6 395ครับ ถูก5กับ9แต่เราเน้นที่หลักหน่วยคือเลข5ตัวนี้ มาดูงวดนี้ครับ ชนกันได้2 3 4 6 7 8สูตรนี้ได้6 7 8 1 2 3ชนกันที่6 7 8 2 3อันนี้เลข3นะครับอันนี้เลข3นะครับพี่น้องครับคือ3ตัวนี้ที่ชนกัน2กับ3 2กับ3 6 7 8 6 7 8งวดนี้ได้5ตัวและผลที่ออกคือ603ถูก3ตัวนี้ อย่างงวดนี้ก็ได้5ตัวพี่น้องครับ6 7 8 0 1 2อันนี้5 6 7 0 1 2ชนกันที่0 1 2และก็6 7ได้5ตัวเหมือนกัน ออกอะไรครับออก6 2 6ถูก6ตัวนี้ งวดต่อมาครับ7 8 9 0 1 2 3สูตรนี้ได้1 2 3 6 7 8ชน1 2 3 7 8จะได้อยู่งวดละ5ตัวประมาณนั้นครับพี่น้องครับ ผลที่ออก8 1 4 8 1ถูก1ตัวนี้ มาดูงวดปัจจุบันครับที่ชนกันได้7 8 9 2 3 7 8 9 2 3นี่ครับคืองวดที่ผ่านมา7 8 9 2 3และงวดนี้พี่น้องครับ9บวก4เป็น13 3บวก9ได้22บวก1ได้23บวก1ได้24บวก2ได้26บวก1ได้27บวก1ได้28หลักหน่วยครั้งที่1คือ9 9บวก0ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก3ได้4บวก1ได้5บวก1ได้6งวดนี้ชนกันได้เลยครับ4กับ6เท่านั้นครับ4กับ6พี่น้องครับ นี่ได้4กับ6ปกติจะไม่ได้2ตัวแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดพี่น้องครับ น่าจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดในนี้เพราะมันชนกันแค่2หาง2ตัวนี้คือ4กับ6ได้4กับ6ตัวนี้พี่น้องครับ แล้วตัวที่ผมมาเสริมก็คือ901ตัวนี้ครับ901เพราะฉะนั้นแล้วทีนี้ผมจะเอาหลัก10ที่ลงก่อนหน้านี้นะครับผมจะยืนที่4กับ6ไว้เป็นตัวเน้นนะ แล้วเอาหลัก10ที่ลงก่อนหน้านี้มาประกบเลยครับเราจะได้หลักร้อยหลัก10ผมจะเขียนหลักร้อยหลัก10ตรงนี้นะ หลักร้อยตัด3สูตรลงเสร็จไปแล้ว10บนตัด3สูตรลงเสร็จไปแล้วหน่วยบนตัด3สูตร หลักหน่วยของเราได้4 6 9 0 1ผมตั้ง4 6 9 0 1เน้นที่4กับ6นะครับชนกันได้4กับ6แต่มันได้2ตัวมันไม่เคยได้อย่างน้อย วันนี้ได้3ตัวพี่น้องก็ลองไปไล่ย้อนดูผมไม่ได้ย้อนดู ยาวเท่าไหร่ได้ประมาณนี้ ถ้าใครย้อนแล้วถ้ามันเกิดได้2ตัวคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเราจะเน้นที่4กับ6ได้ แล้วทีนี้มาดูหลัก10ครับ หลัก10 10บนตัด3สูตร ตัดออกมาแล้วได้6 2 1 4เน้นที่2กับ6ตัวกันคือ1กับ4 6 2 1 4อ่ะ6 2 1 4ผมจะมาตั้งตรงนี้6 2 1 4จะเน้นที่6กับ2นะครับ แล้วหลักร้อยเป็นอะไรพี่น้องครับ หลักร้อย งวดนี้ตัดออกมาแล้วคือ2 4 5 2 4 5ตัวกันคือ7กับ1 2 4 5 7 1 2 4 5ผมจะตั้ง2 4 5 7 1 3จะเน้น3ตัวนี้นะครับตัดกันมันได้3ตัวนี้ แต่เนื่องด้วย ผมชอบเลขคี่งวดนี้ผมว่าเลขที่น่าจะมีโอกาสมาคือ5และก็1และก็3ในนี้ครับ ถ้าในนี้3ตัวนี้มันตัดกันได้3สูตรเหลือ3ตัวนี้และมันอยู่ในเลขคี่มี5ตัวเดียว งวดนี้ผมจะวางเลข5นี้เป็นหลัก ถ้าให้ชี้หลักร้อยตัวเดียวผมให้5และตัวรองลงมาคือ7 1 3 9นะมันจะมีอยู่5ตัวถ้าเลขคี่มานะ แต่ถ้าเลขคู่มามีแค่2กับ4เท่านั้นครับจะอยู่ในหลักร้อย มาครับเมื่อได้แบบนี้ผมจะจับคู่ชุดเลยทีนี้ผมจะจับคู่ชุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนเลขชุด2ตัวบนก่อนเนาะ มาต่อกันครับทีนี้พี่น้องครับ หลัก10เด่นที่6กับ2ตัวรองคือ1กับ4หลักหน่วยเด่นที่4กับ6กับ9ถ้าเราใช้2ชุดนี้จะได้อยู่แค่6ประตูเท่านั้นครับจะได้อยู่แค่6ประตู ก็คือตัวนี้ แต่ผมเน้นที่12ประตูเมื่อ มาเลือกและจะเหลือ6ประตูคือ6 6 4ตัวที่เด่นที่สุดคือ6 4 6 6 2 4 2 6 6 9 2 9 ใน12ประตูนี้เน้น6ประตูนี้ครับ วันนี้2 3 4ตัดด้วยเลข2 3 4ผมว่ามีให้เห็นแน่1ตัวพี่น้องครับ2 3 4นะ หลักร้อยผมชอบเลขคี่มี5กับ1อยู่ในใจงวดนี้ หลักร้อยถ้าหลักหน่วย ถ้าหลักร้อยเป็นเลขคู่ครับมี2กับ4ถ้าหลักร้อยเป็นคี่อย่างที่ผมคาดการ ผมให้น้ำหนักที่5กับ1หลักเลขคี่มันจะมีอยู่5ตัวใช่ไหมครับ5 7 1 3 9 5 7 1 3 9ถ้าในเลขคี่นี้มาผมให้น้ำหนักที่5กับ1นะครับ5กับ1เป็นตัวเด่นที่สุด ถ้าเลขคู่อยู่ในหลักร้อยมีแค่2กับ4เท่านั้นครับงวดนี้พี่น้องครับถ้าพี่น้องชอบตัวไหนก็เอาลองเอาหลักร้อย ถ้าบังเอิญที่ผมบอกแล้วไปถูกใจพี่น้องก็เอามาจับชนเลยครับและคลิปต่อไปพี่น้องครับจะเป็นวิ่งบนตัวเดียวครับ เป็นสูตรต่อเนื่องมาจากงวดที่ผ่านมานะครับที่ผมให้รูด8มานะ สูตรนี้ถ้าใคร ติดตามอยู่จะเห็นนะครับชุดที่1งวดวันที่16เมษายนผมให้วิ่ง8รูด8ตัวที่เด่นไม่เข้าครับ98อยู่ตรงนี้ นี้ตัวที่ผมเด่นอยู่ในวงกลมงวดนี้จะได้อะไรและคลิปต่อไปที่ผมจะเอาลง แล้วได้เลขอะไรผมจะเอาลองมาชนในตัวนี้ดูครับมันจะมีให้เห็นไหม มันจะมีให้เห็นไหมในนี้เนาะ โอเคพี่น้องครับนี่คือหน่วยบนตัด2สูตร ตัดออกมาแล้วเหลือ4 6 9 0 1แต่เน้นที่4กับ6ตัวกันคือ901ได้วางไว้5ตัวนี้ครับ หลัก10ก็คือ6 2 1 4หลักร้อย แบ่งเป็น2อย่างถ้าเลขคู่ผมชอบ2กับ4แต่ถ้าเลขคี่มี5 7 1 3 9มีอยู่5ตัวใช่ไหมผมจะให้น้ำหนักที่5กับ1ใน5ตัวนี้โอเคพี่น้องครับนี่คือหน่วยบนตัด3สูตรชนกันหมดทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วย ได้กี่ประตูครับ ถ้าเอาเต็ม4 5 20ได้20ชุด20ชุดเลือกออกมา6ชุด เหลือ6ชุดนี้เด่นที่สุดโอเคครับมาสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้พี่น้องครับคลิปต่อไปที่ฝากไว้คือวิ่งบนตัวเดียวงวดที่2ขอให้พี่น้องโชคดีทุกๆคนครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ